อ่ะ test การชาร์จแบตเตอรี่นะครับ มันหมดแล้วมันบติดแล้วเด้อนี่เห็นไหมไม่มีแบตแล้วนะครับ จะดูว่า สามสิบ นาทีมันจะได้กี่เปอร์เซ็นต์ตามที่เคลมไว้ไหมฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือในกล่องเลยนะครับ นี่หัวชาร์จ นี่นะครับหัวชาร์จอ่ะดูให้มันชัดเจนหน่อยครึ่งชั่วโมงผ่านไปเท่าไหร่ อ่า นี่นะครับ ชาร์จแล้วจากศูนย์เลย โอ้แม่เจ้า ครึ่งชั่วโมงนะครับเป๊ะเลยตั้งเวลาไว้ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าชั่วโมงหนึ่งมันจะชาร์จได้ เอาละครับ ชาร์จแบตเต็มแล้วนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เวลาทั้งหมด หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาทีประมาณนี้เลยเต็มร้อยจากศูนย์ถือว่าเร็วนะสวัสดีตัวเองนะครับกับรายการรีวิวมือถือที่ห่างหายไปนานที่สุดในโลกนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมาดู Alcatel Flash ไม่ใช่ Alcatel ดิเขาแยกแล้วนะฮะแยกกันทำการตลาด Flash Plus สอง ก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่าอ่าคนที่จะเห็นราคามือถือรุ่นเนี้ยต้อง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 ทำความเข้าใจก่อนว่าต้องตั้งเกณฑ์ไว้แค่ไหนกับราคาเท่านี้คือมันมันมันดีได้แค่ไหนสำหรับราคานี้นะครับไม่ใช่อ่าเราจะไปหวังว่ามันต้องเทพอะไรถึงขนาดนั้นนะฮะแต่ทีนี้เราจะมาทำความเข้าใจกันใหม่เกี่ยวกับ Flash Plus สองนะครับจากการใช้งานของผมเนี่ยเป็นเครื่องหลักตอนนี้นะมาพร้อมสเปคที่รุนแรงมากๆนะครับหน้าจอหน้าจอ ห้า Full HD ผมเป็นหน้าจอ ไอ พี เอส เป็น โอ จี เอส ด้วยผมผสานชั้น One Glass Solution เข้าด้วยกันทำให้หน้าจอการที่มันที่มันขึ้นสุดกระจกจริงๆนะครับมันดูดูดีอ่ะอือฮึ อือฮึรู้ปะอ่าฮะ <laughs> มาพร้อม สอง ซิม สี่จี นะครับ มันจะมี สอง รุ่นที่ขายนะครับ RAM สาม แล้วก็ RAM สอง RAM สาม จะเป็น สามสิบสอง กิกะไบต์สำหรับพื้นที่การจัดเก็บนะครับ ส่วนตัวนี้เป็น RAM สอง พื้นที่จัดเก็บ สิบหก กิกะไบต์ก็คิดเอาเองแล้วกันว่าซื้อตัวไหนคุ้มนะฮะสำหรับผมผมคิดแล้วว่าซื้อตัวนี้คุ้มนะฮะ เอาเงินอีกพันกว่าบาทไป นะฮะ <laughs> ไปอาบน้ำนะครับ ซื้อสบู่อาบน้ำฮะซื้อสบู่อาบน้ำเออ ตัวนี้มันพร้อม CPU นะครับ เอ็ม ที เค นะฮะ หกเจ็ดห้าห้า ซึ่ง CPU ตัวนี้มีความรุนแรงซะเหลือเกินนะฮะ แล้วก็ประหยัดพลังงานใช้ได้เลยทีเดียว RAM สอง ROM สิบหก นะ ตัวนี้เป็นสีเงินมานะครับผม กล้องหน้านะครับ ห้า กล้องหลัง สิบสาม ล้าน มาพร้อม Android หกจุดศูนย์ ชิปเสียงนะครับ เอ เค สี่สามเจ็ดห้า แล้วก็มีชิป Power Amp แยกนะครับ เป็น เอ็น เอ็กซ์ พี เก้าแปดเก้าศูนย์ ตัวนี้มันจะบอกว่าสามารถเร่งพลังเสียงได้ถึง แปด เท่า ซึ่งเราก็ไม่เชื่อนะฮะ ต้องลองเองนะครับเอาตัวนี้ชาร์จแบตไวเขาบอกว่าชาร์จแบตไวได้ครึ่งชั่วโมง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมลองแล้วประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเราชาร์จแบตแบบเปิดเครื่องไว้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยครึ่งชั่วโมง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น แต่นี่คือผมปิดเครื่องไง แล้วชาร์จมันจะได้ประมาณ ห้าสิบสี่ถึงห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชาร์จเต็มภายใน หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีเอ้ยชาร์จเต็มภายใน หนึ่งชั่วโมง สี่สิบ นาที แต่ถ้าเปิดเครื่องชาร์จหรือว่าแจ้งเตือนเปิดไว้ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาทีตามที่เคลมเลย อันนี้ไม่โม้นะฮะเขาไม่โม้คือผม test แล้วกับสายชาร์จตัวนี้นั่นเอง ทีนี้มาดูแกะกล่องกันเลยนะครับ กล่องนี้มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายก่ายกองหลากหลายนะฮะฟูฟ้าฟูฟ้าสโฟกดัสวิวิวนะฮะแกะออกมานี่เลยนะครับไม่มีอะไรเลยนอกจากคู่มือแล้วก็ตัวชาร์จสองอัน คุณอย่าหวังว่าจะมีฟิล์มมีอะไรมาให้นะฮะ สี่พัน กว่าบาทคุณจะเอาอะไรกันนักกันหนานะฮะแค่นั้นก็พอแล้วสำหรับจิตใจคนที่ไม่โดนอ่าไม่ใช่นะฮะแค่นั้นก็พอแล้วฮะแค่ไม่โดนหลอกให้เธอรักเอ้ยแค่ไม่โดนให้เธอรักแค่ไม่โดนให้เธอหลอกไปรักก็พอแล้วไม่ใช่คนละเรื่องกัน นี่นะครับอะแดปเตอร์ของเขา fast charge นะครับผมเนี่ย เห็นไหมนะฮะก็ผมก็ลองทดลองชาร์จใช้กับสายชาร์จเขานะครับใช้ได้ปกติทั่วไป งานดีงานเนียน ทีนี้ตัวกล้องหลังนะครับมาพร้อมอาการโฟกัสแบบ พี ดี เอ เอฟ นะครับ Phase Detection Auto Focus อันนี้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ตัวข้างหลังเนี่ยเป็นโลหะ ซึ่งซึ่งถ้าเกิดเราดูแบบนี้มันดูดีมากนะครับ แต่สำหรับความรู้สึกผมความรู้สึกผมคนเดียวไม่เกี่ยวกับใครนะฮะ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นมันธรรมดานะฮะ แต่คือมันดีแล้วอ่ะที่ราคาเท่านี้ให้ให้นี่มา แต่เมื่อเปิดนะครับฝาหลังมันเหมือนเขี้ยวมันจะหลุดยังไงไม่รู้นะครับ นี่คืองานประกอบ Alcatel เอ้ยไม่ใช่ดิอาร์แฟดพัทนะครับ ไม่สามารถที่จะถอดเทอรี่ออกมาได้นะครับ นี่เป็นช่องเสียบซิม นี่ซิมหนึ่งนะครับ อันนี้ซิมสองเป็นนาโนใส่ SD card ได้ตรงนี้ได้ ร้อยยี่สิบแปด ด้วยนะ นี่สุดติ่งกันไปเลยลำโพงคุณภาพดีมากนะครับ บอกได้แค่นี้สำหรับเทียบราคานี้นะฮะ แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi Wi-Fi จี พี เอส นี่สุดติ่งอยู่แล้ว Alcatel เอ้ยสุดติ่งอยู่แล้วครับ ยี่ห้อเก่าของ Alcatel หรือแฟลชนั่นเองนะครับ ฝาหลังครับอ่ามันเป็นฝาอลูมิเนียมก็จริงครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกครอบด้านในครอบตรงนี้ไว้ ความรู้สึกผมมันเหมือนเอาอลูมิเนียมมาครอบพลาสติกมากกว่า จริงๆแล้วมันเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะฮะข้างหลังเนี่ยมันเหมือนเคสอลูมิเนียมอ่ะใครเคยใครเคยซื้อเคสอลูมิเนียมมาใส่แบบประกบหลังเนี่ยนะฮะซึ่งหลายคนแล้วที่ซื้อร้านเราไปก็พวกรุ่นหลายรุ่นนะฮะประมาณนั้นเลยประมาณนั้นเลยเหมือนเคสอลูมิเนียมซื้อมาใส่อ่ะมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับเพราะมันเป็นฝาครอบแบบข้างหลังไงแต่ถ้ามันเป็นบิวมันเป็น unibody นี่มันจะมันจะให้ความ feeling อีก feeling หนึ่งนะแต่ feeling การถือมันก็ดีอยู่แล้วครับก็มันเครื่องใหญ่เนาะก็นี่ก็เป็นอ่าข้างหลังที่เราเปิดให้ดูกันไปแล้วนะครับตัวนี้เป็นเจียมา die casting มาเป็นแบบเหลื่อมๆนิดนึง เลนส์กล้องนี่เหมือนของแพงเลยนี่เห็นไหมแล้วก็ไฟแฟลช two tone ด้วยนะครับเขาเคลมว่าเขาบอกว่ากล้องเนี่ยเป็น f สองจุดศูนย์ ซึ่งเดี๋ยวเราจะ test กันอีกทีว่าเป็นยังไงลำโพงนี่ดีอยู่แล้ว ดูขอบข้างนะครับนี่มันเขาเขาจะกลึงต่างองศากันนะเห็นไหมตรงขอบข้างบนกับขอบตรงเนี้ยเขาจะกลึงต่างองศาทำให้มีแบบ texture อ่ามีอะไรดูดูมีอะไรมากขึ้นนะครับไมค์ตัวที่หนึ่งอันนี้ช่องแงะที่เราแงะไปให้ดูเมื่อกี้แล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแล้วก็ล็อกจออยู่ด้านนี้ด้านขวาอ่ากดได้ข้างบนก็มีไมค์ตัวที่สองตรงนี้ นี่ข้างบนก็มีไมค์ตัวที่สองตรงนี้นะครับแล้วก็หูฟังตรงนี้ด้านนี้ไม่มีอะไรเลยเรียบเนียน ข้างบนนะครับเนี่ยเลนส์กล้องอยู่ด้านขวามือ ลำโพงนะครับเหมือนซัมซุงอันนี้ลำโพงเหมือนซัมซุงแล้วก็ไฟแฟลชข้างดวงข้างหน้าซึ่งเดี๋ยวใช้งานยังไงเดี๋ยวมาว่ากัน แอล อี ดี ตรงนี้คือมีครบเลยนะครับราคานี้มีครบเลยแล้วก็ปุ่มนะครับมีไฟด้วยสองสองที่นะครับแต่การเอื้อมไปกดนี่มันมันยากนะครับสำหรับมือผู้หญิงนี่อาจจะทำเครื่องตกได้นะฮะสำหรับการใช้มือเดียวเอื้อมไปกดก็ reset เอาละกันนะอือฮึ มาถึงคุณภาพหน้าจอครับถ้าลองเล่นอันถ้าลองเล่นครั้งแรกเลยนะทำไมจอมันสีตุ่นจังแล้วก็จอไม่ค่อยสีสดใสแต่พอลองจับไปจับมาครับลอกฟิล์มออกเท่านั้นแหละโอ้โหเห็นความจริงที่แน่ชัดนะครับจอสวยจริงๆนะครับเพื่อนผมทักเลยการแสดงสีดำดำปิดเลยคือนี่ต้องบอกก่อนนะว่าตอนแรกที่ผมเห็นมันจอมันไม่ค่อยคือมันก็โอเค work อะแต่คือพอเราลอกฟิล์มออกเท่านั้นแหละแล้วเราไปปรับแต่งจออีกนิดหน่อยนะครับสวยเลยดูดูตามที่เห็นเลยนะฮะสวยตามที่เห็นแล้วก็จอมีความใสกิ๊บเลยนะครับแต่ว่าโทนมันจะออกเป็นโทน warm นิดนึงนะตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาเดี๋ยวเราจะนำดูโหมดในการของ การตั้งค่าครับหน้าจอเนี่ยผ่านไปได้เลยนะครับผ่านไปได้เลยแต่ว่ามันไม่ได้ค่อยได้สว่างมากมากที่จะสู้แสงแดดได้นะครับจะจะใช้กลางแดดต้องเอาไปหลบร่มนิดหน่อยเพราะจอไม่ได้สว่างขนาดนั้นก็ลดทอนไปนะครับนี่ฮะ Camera Vision ในการปรับข้างหน้าจอเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ในการนี่ครับปรับโหมดภาพ ของผมก็ปรับปรับเป็นโหมดสดใสแล้วก็เร่ง Dynamic Contrast ขึ้นมา การแสดง contrast สีขาวสีดำอะไรมันก็จะดีขึ้นนะครับ ก็ทำให้จอภาพเนี่ยสวยถ้าจะป้องกันแสงสีฟ้าเนี่ยมันก็จะมีโหมดตรงนี้ให้ปรับอ่าเลื่อนได้ว่าจะเอาเหลืองแค่ไหนเนี่ยก็คืออ่านหนังสือถ้าเกิดจะดูหนังก็ผมว่าสีจอมันโอเคแล้วฮะอืมแต่คือถ้าเกิดใครชอบโทนแบบเหมือนจอภาพยนตร์แบบต้องเหลืองหน่อยๆก็มาปรับได้แต่จริงๆแล้วจอมันก็โทน warm อยู่แล้วนะซึ่งจอนี้ผ่านไปเลยเป็น โอ จี เอส ไอ พี เอส ที่คุณภาพคุ้มราคาผมบอกแค่นี้นะครับราคานี้ผ่านไปแน่นอนจอคมชัดใช้ได้นะครับสวยด้วยนะฮะนี่มุมมองก็ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศานะครับด้านข้างก็เป็นธรรมดาของ Full H เอ่อจอ Full HD ในราคาเท่านี้ซึ่งผมก็ว่ามันโอเคแล้วนะครับความสว่างสุดของหน้าจอก็อย่างที่บอกครับใช้กลางแจ้งไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ถ้าใช้ในห้องหรือใช้ในอาคารมันเพียงพอครับแต่ถ้าข้างนอกก็ต้องหลบแดดเอางี้ดีกว่าตัวนี้ไม่มีฟิล์มไม่มีเคสอะไรแถมมาเลยนะครับมีแต่ตัวเครื่องกับที่ชาร์จการใช้งานเอ่ยการการใช้งานโซเชียลครับจากที่ผมใช้งานดูนะครับตอนแรกมันยังมีกระตุกกระตักงึกงึกงิกงิกหน่อยๆนะฮะก็เนี่ยครับอันนี้มันก็จะมีงึกงึกนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดความรู้สึกของแบบปกติทั่วไปแล้วอะฮะในราคาเท่านี้มันมันผ่านอยู่แล้วมันมันลื่นปื๊ดเลยเนี่ยฮะมันก็ยังมีกึกกึกหน่อยนึงแต่มันไม่ใช่มันไม่ใช่ปัญหาคือมันลื่นมากแล้วนะครับ ถ้าเราใช้โหมดแบตเตอรี่นะครับเป็นอันนี้อันนี้ผมลองเองนะผมไม่แน่ใจเนี่ยครับถ้าเป็นระบบประหยัดพลังงานเนี่ยมันจะงึกกว่าเดิมนิดนึงแต่ถ้าเราเปิดปิดแล้วเนี่ยที่ใช้พลังงานเต็มที่อ่ะมันก็จะดูดีกว่าเดิมนิดนึงนะมันก็จะลื่นกว่าเดิมอ่ะ เนี่ยครับก็โอเคครับลื่นดี โซเชียลนี่ ผ่านไปอยู่แล้วครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาเปิดเว็บนะครับนี่ในการอ่านอ่านเว็บอ่าเชียงใหม่โมบายครับก็จะเห็นว่าการเล่นเว็บไซต์นี่ลื่นไหลใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ อ่า multitask ก็ลบไปได้หน้าตา ยู ไอ เนี่ยไม่มีอะไรแบบครอบเด่นชัดคือมันเป็น pure เลยอ่ะ หกจุดศูนย์ Marshmallow นะฮะก็ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องหน้าตา ยู ไอ ครับสำหรับราคาเท่านี้ผมว่ามันก็โอเคแล้วมาดูในเรื่องของการ test ลำโพงครับลำโพงผมบอกเลยว่าผมให้สิบคะแนนนะสำหรับราคานี้ผมให้สิบเลยฟังดีเปิดเพลงข้างนอกก็ดังก็ฟังก็ดีเสียงก็ไม่ได้แหลมไม่ได้อะไรเกินไปเดี๋ยวเรามาเปิดคลิปสักคลิปหนึ่งนะฮะของคุณนินีประวินนะจ๊ะนะฮะจุ๊บๆดูว่ามันจะได้แค่ไหนเสียงลำโพงนี่ดังเลยนะ
มาโลนะครับ วันนี้เรามาพบกับรายการรีวิวมือถือที่ดีที่สุดในโลกนะ
ฮะ
พบกับ
อ่าไม่ใช่ยังไม่ทัน
ไปประวิทย์นะจ๊ะ เป็นใครไม่สำคัญเรารักในสิ่งเดียวกัน
จะมีเงี้ยง
โอเคอย่างแรกที่เราจะทำก็คือเปิดกล่อง
ตรงนี้เอาไว้วางนะครับเห็นไหม
เรามาดูกล่องข้างในกันดีกว่าว่าข้างในเป็นไงมั่ง
เล็กๆ
เปิดกล่องมาก็เจอตัวเครื่องเอาพักเอาก่อนอย่างแรกที่เราเห็นที่เราเจอเลยคือคู่มือเก็บจิ้มซิม
เนี่ยมันไม่ค่อยเห็นอันเล็กๆเนี่ยฮะไว้วางไว้
ต่อไปก็จะเป็นหูฟังนี่เขาก็จะให้มาแบบคล้าย
ก็เสียงจะอู้ขึ้น
อันนี้เป็นยางเนี่ยก็คือให้ความนุ่มสบายไม่เจ็บหู
แต่ยังได้ยินอยู่
คือสายชาร์จคือคุณภาพเนี่ยให้มาดี มากตัววัสดุของสายดูจากตัว
จับถือข้างหลังก็
ต้นขั้วสายเนี่ยรับรองว่าไม่ขาดง่ายแน่นอน
ไม่ปิดนะฮะไม่ปิด นี่
ถ้าเกิดไม่ได้เราไม่ได้ใช้แบบพิเรนตีลังกาชาร์จห้อยโหนกับสลิงอะแดปเตอร์ชาร์จนี่เขาเคลมไว้เลยนะครับว่ามัน
ลำโพงอยู่ตรงนี้
fast charge ที่สามารถชาร์จจากศูนย์เปอร์เซ็นต์เต็มได้
ลำโพงดังลำโพงดีผมให้สิบเลย
สี่สิบนาทีหรือหรือไม่
สำหรับราคานี้นะฮะแล้วก็สเปคนี้ให้มานะฮะจะว่าอวยจะว่าเขาจ้างมาเป็นร้อยล้านพันล้านก็แล้วแต่นะซื้อใช้เองขูดแล้วด้วยเออทีนี้มาดูในเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บตัวนี้นะฮะถามว่า RAM สองเนี่ยลื่นแล้วพอดีไหมสำหรับผมผมว่าตัวเนี้ยคุ้มสำหรับผมแต่ใครจะไปเล่นสามสิบสองกิก RAM สามก็ไม่ว่ากันนะฮะอันนี้อันนี้สำหรับผมผมว่าคุ้มนะตังไม่ค่อยมีช่วงนี้นะฮะมาดู Phone Tester ครับเพราะว่าผมใช้แค่นี้ไงผมไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะเพราะคิดว่ามันลื่นมันเล่นเกมสบายลื่นแล้วก็พื้นที่การจัดเก็บเราใช้แค่ไม่กี่แอป สิบจุดสามแปด กิกะไบต์นะฮะก็พื้นที่การจัดเก็บเหลือประมาณนี้มาดูในส่วนของ Antutu Tester นะครับตัวนี้เป็นจอ Full เอช ดี นะฮะไม่ต้องมาคือความสัมพันธ์หน้าจอเราไม่พูดกันแล้วนะว่าจอ เอช ดี มันจะไม่กระตุกหรือจอ Full เอช ดี ซี พี ยู ซี พี ยู นี้กระตุกคือผมจะพูดแค่ว่าเขาให้สเปคแบบนี้มาแล้วมันทำได้แบบนี้แค่นั้นพอนะฮะจบ สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสิบสอง คะแนนนะฮะมาดู info กันด้วยมันใช้อะไรยังไงนะฮะ Mali ที เจ็ดหกศูนย์ Mali อีกแล้วนะฮะนี่นะฮะ หกจุดศูนย์ หกสิบสี่ บิต Marshmallow เอ็ม ที หกเจ็ดห้าห้า นะฮะ บี เอ็ม พี สิบ นะฮะนี่เลยกล้องก็กล้องหน้า ห้า แปดจุดสาม เมกะพิกเซลนะอันนี้ตามสเปคนะกล้องหลัง สิบสาม ล้านดูเซ็นเซอร์นะครับผมอ่าตัวนี้มีเอ่อ gravity gyro มาด้วยนะครับมี gyroscope มาด้วยอันนี้เซ็นเซอร์เอียงมีอยู่แล้ว light sensor ก็มีนะครับปรับแสงหน้าจออันนี้ไม่รู้เรื่อง proximity นี่นะฮะอันนี้อันนี้คือเซ็นเซอร์ที่ที่มีที่มีนะฮะทีนี้มาดู test ของเรื่องของ จี พี เอส กันนะครับเปิดก่อน จี พี เอส test ครับจากการที่ test แล้วผมคิดว่ามันมันเคมากนะครับเหมือน Alcatel One Touch Flash Plus ตัวเก่าที่ยังตอนนี้ยังใช้อยู่นะอีตั้มมันใช้อยู่ก็โอ้ จี พี เอส แม่งดีกว่าเครื่องละหมื่นบางทีอ่ะนี่นะครับให้กรนัสมาด้วยนะครับก็เป็นดาวเทียมรัสเซียก็ดูครับนะฮะจับโอเคเลยนะครับดูนะฮะสัญญาณแรงๆนี่คือสีเขียวที่ใช้ได้เข็มทิศครับ นั่นนะ นี่ มีเข็มทิศเข็มอะไรมาให้ครบนะฮะก็ถือว่ามันค่อนข้างจะโอเคเลยนะครับทีนี้มาดูในเรื่องของ Google Map ซึ่งไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับตรงนี้เพราะ จี พี เอส ของ Alcatel หรือว่า Flash เนี่ยตัวเก่าก็ไม่ผิดหวังนะฮะ Alcatel One Touch Flash เนี่ย Flash Plus เนี่ยยังใช้กันอยู่นะทุกวันนี้อีตั้มมันใช้อยู่ก็ถือว่า จี พี เอส เนี่ยแม่งบางทีดีกว่าตัวแพงๆด้วยซ้ำไป อ่ะกด อ่ะเราจะไปอำเภอหาดใหญ่นะครับ ปั๊บกดนำทาง
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนชายกระปอมหนึ่ง
เป๊ะนะครับเป๊ะเลยอยู่บนอยู่ในซอยตรงกลางซอยเลยนะฮะโอ้โหลำโพงก็ดังด้วย
ตามซอยทวี
จี พี เอส ก็ดีด้วยอ่านะฮะก็เอาเป็นว่าเรื่อง จี พี เอส Wi-Fi โอเคเลยนะฮะไม่มีปัญหานะ แล้วการโทรคุยเนี่ยในเรื่องของการลำโพงโทรคุยเนี่ยใช้ได้เลยนะครับไม่แสบหูเวลาเราคุยนานๆด้วยทีนี้ไอ้ตัวไอ้ไอ้เรื่องของการฟังเพลงกับชิปอ่าชิปตัวเนี้ยนะฮะมันผมบอกไม่ได้ว่ามันต้องไปลองฟังเองใส่หูฟังอะฮะแล้วก็ลอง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 ใช้กันกันดูอะแต่ผมว่าเสียงอะมันดีเกินราคาอยู่แล้วอะฮะผมให้สิบคะแนนเต็มเลยนะฮะราคานี้ให้แอมแยกคือลองไปเสียบกับเสียบกับรถยนต์นะเพราะผมชอบใช้มือถือในการ test test ฟังเพลงในรถยนต์ผมว่าตัวนี้ผมว่าให้สิบเลยนะฮะเสียงดีมากสำหรับราคานี้ทีนี้มาดูเรื่องกล้องนะครับกล้องหน้าคือกล้องมันมันโหมดมันแบบมันเป็น Android เพียวๆอ่ะมันไม่มีคือผมชอบ user interface ของกล้องที่มันโดนปรับแต่งมาแล้วอ่ะนะฮะกล้องหน้าเนี่ยไม่สามารถที่จะแตะโฟกัสได้นะครับก็กล้องหน้า ถ้าเทียบกับราคานี้นะไม่ไม่นับสเปคอย่างอื่นนะ เทียบกับราคานี้นะไม่นับสเปคชิปเสียงสแกนนิ้วอะไรไม่สวยบอกหลายคนบอกเอ้ยพี่ก็ราคานี้มันก็ได้แค่นี้เออเข้าใจครับเขาอันนั้นเข้าใจว่าราคานี้มันได้แค่นี้แหละแต่คืออันนี้ผมไม่นับผมไม่นับในเรื่องสเปคคือเอาแค่ราคานี้กับกล้องอย่างเดียวเข้าใจความหมายผมใช่ไหมเพราะว่ามันจะมี rate ราคานี้ที่กล้องสวยกว่านี้เข้าใจไหมแต่ว่าสเปคมันก็เป็นรองด้านอื่นอ่ะคงจะเข้าใจผมเนาะประมาณนั้นถ้าเทียบแค่กล้องกับราคานี้ไม่สวยแต่เทียบเอาสเปคอย่างอื่นแม่งคุ้มมากเอาแค่นี้ถ่ายครับใช้วิดีโอคอลได้นะฮะถ่ายกล้องหน้าเนี่ยไม่มีไม่มีชัตเตอร์ lag เลยกดปุ๊บติดปั๊บแล้วก็สีเนี่ยมันไม่มันไม่ได้แบบเข้มข้นอะไรมากมายนะฮะแต่ว่าผมว่ามันก็โอเคแล้วอ่ะอืมมันก็โอเคแล้วนะแต่ว่าโหมดเนี่ยอืมมันมีแฟลชกล้องหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะลองมาให้ดูว่ามันเป็นยังไงฮะเปิดแฟลชกล้องหน้ามี เอช ดี อาร์ ด้วยเอามัวมัวไปอ่ะ เอช ดี อาร์ ถ้าเรากดปุ๊บ นะฮะเดี๋ยวดู กล้องหน้ามันก็จะใช้ เอช ดี อาร์ ได้นะครับเดี๋ยวจะไปดู มันก็จะแบบสว่างวาบไปเลยถ้ามันโดนแสงที่มันโอเวอร์เกินสำหรับที่กล้องมันจะ หน้าหน้าเลนส์อย่างเงี้ยนะฮะก็ประมาณนี้นะครับกล้องหน้าสามารถอัดวิดีโอได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ อี ไอ เอส นี่ปิดซะไม่งั้นมันจะหน่วงหน่วงเนี่ยฮะคุณภาพวิดีโอได้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แล้วก็อ่ามันสามารถที่จะขนาดภาพ แปด ล้าน มันสามารถที่จะปรับอันนี้ได้คุณสมบัติภาพนะครับให้สีความเข้มอะไรเป็นยังไงปรับได้นะฮะแต่อย่าไปปรับเลยมันจะเพี้ยนกล้องหลังกล้องหลังไว้ balance เพี้ยนครับบางทีปรับบางทีถ่ายไปปุ๊บมัน warm เกินบางทีถ่ายปุ๊บมันมันโทนเย็นเกินมันไปฟ้าอย่างเงี้ยแต่ว่าผมคิดว่ามันก็โอเคความคมชัดก็ยังไม่ดีเท่าไหร่ยังไม่ดีเท่าไหร่ถ้าถ่ายแบบถ่ายระยะใกล้ๆเนี่ยความคมชัดไม่ผ่านปิดเสียงกล้องไม่ได้ต้องลดเสียงแม้ว่าแม้ว่าโหมดมันจะมีให้ปิดเสียงชัตเตอร์แล้วนะฮะเนี่ยเสียงชัตเตอร์ไม่มีแต่เราก็ต้องลดเสียง media เพื่อกล้องมันจะได้ปิดเสียงอ่าเดี๋ยวผมลดเสียง media อ่าแล้วผมเปิดกล้องเข้าใหม่เห็นไหมฮะมันจะไม่มีเสียงแล้ว ตัวนี้โหมดเป็น พี ดี เอ เอฟ ก็คือว่ามันจะโฟกัสอัตโนมัตินะฮะได้รวดเร็วคือเขาเคลมบอกว่าศูนย์กี่วิเนี่ยแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง วิแต่มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะฮะไม่รู้นะนี่ผมอ่านมาอ่ะเอาเอาแฟลชเอาแฟลชอ่ะก็ไวนะ เอาใหม่ อืมไวนะ แต่เวลาเราแตะโฟกัสปุ๊บมันจะช้าเลยนะฮะแต่อย่างเงี้ย ก็นะฮะราคานี้มันก็คงจะต้องไวเท่านี้แหละฮะก็เก็บภาพไวมีโหมด เอช ดี อาร์ โหมดกลางคืนอันนี้โหมดกลางคืนใช้ได้เลยนะฮะโหมดกลางคืนใช้ได้เลยนี่มาดูเมนูของกล้องกันก็จะเป็นตามเดิมมีปรับคุณภาพคุณภาพตัวนี้ก็จะมีป้องกันการสั่นก็อย่าไปใช้เลยครับมันมันมัน slow จนช้าบางทีวิดีโออัดได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี วิดีโอเนี่ยเป็น auto focus ด้วยหมายถึงว่าสมมติกดผมอัดผมผมกดอัดปุ๊บเอามือเอานิ้วไปใส่อย่างงี้มันจะเหมือนซัมซุงอ่ะมันจะเป็นโฟกัสแบบ พี ดี เอ เอฟ ก็คือว่าไม่ต้องไปแตะโฟกัสมันจะปึ๊ดเองเดี๋ยวดูนะ อ่ะดูไฟดูไฟมันจะมีโฟกัสขึ้นมาเนี่ยฮะเนี่ยฮะมันจะโฟกัสเอง อ่านี่ก็คือเป็นข้อดีไปงานวิดีโอกล้องหลังครับผมให้เก้าคะแนนลื่นแต่ตอนมืดก็ยังมีหนืดนิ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 ดเดียวลื่นแล้วเก็บเสียงได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับนี่ต้องชื่นชมและการในวิดีโอกลางคืนสามารถอัดได้เป็นโหมดกลางคืนได้อ่ะอัดโหมดกลางคืนแต่โหมดกลางคืนจะหนืดเห็นไหม frame rate มันจะตกอ่าโหมดกลางคืน frame rate มันจะตกนะครับแต่เมื่อเราเอาโหมดกลางคืนออก ปิดมันซะอัดแบบปกติ นี่ฮะลื่นเลยนี่นี่คือจุดจุดเด่นเลยนะฮะสำหรับงานวิดีโอเขาชดเชยแสงไม่ได้นะฮะลืมบอกไปนี่ก็คือตามตามที่เขานี่เลยนี่ก็เป็นเอฟเฟกต์ไม่ได้ใช้กันหรอกครับมันเอฟเฟกต์มัน over กันไปโหมดหน้าสวยคือมึงจะฟุ้งฟิ้งไปไหนฟุ้งฟิ้งมากขาวไปไหนขาวแบบโอ้โหแม่เอ้ยนึกว่าใช้ขาวมากนะฮะลบรอยเหี่ยวย่นสีขาวเต็มที่เลยฮะอัดเต็ม max คือแบบหน้าออกมานี่แบบโอ้โหโอป้านะฮะก็ใช้ได้ครับแต่ก็อย่าไปให้มันหน้าขาวแต่ว่าปรับหน้าเนี่ยมันโอ้โหมันหน้าใสกิ๊กแบบโอเวอร์มากอะนะครับถ้าเกิดใครจะถ่ายขำๆก็ผมว่าโอเคได้แต่เราออกดีกว่าถ่ายแบบนี้แล้วเราไปแต่งในแอปโอเคกว่า นะการกดดูรูปก็ ก็จะมีงึกนิดนึงเราถึงจะกดดูรูปได้นะครับเครื่องทำงานด้วยรวดเร็วครับไม่ได้มีอะไรนะครับก็ซัมซุงรุ่นนี้เอ้ยไม่ใช่ Flash Plus รุ่นนี้นะครับ <laughs> นึกถึงทีนึกถึงทุกครั้งนะครับเวลากดนะฮะความรู้สึกมันจะไป ตรงนั้นทุกทีเลยก็ประมาณนี้ในเรื่องของกล้องนะครับเดี๋ยวเกมผมไป test แพะ part แยกแล้วกันนะฮะนะมาสรุปกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ Flash Plus สอง ดีดีตรงไหนนะฮะหนึ่ง ราคาถูกราคาคุ้มดีกว่าผมว่าราคาคุ้มดีกว่าสองนะฮะลืมบอกไปสแกนลายนิ้วมือเนี่ยมันไม่ได้สแกนแบบถี่แบบหมายถึงว่าละเอียดยิบขนาดนั้นนะฮะคือมันก็มันก็สแกนได้ในระดับหนึ่งเลยนี่ลายนิ้วมือนะครับใส่รหัสไป เพิ่มได้นี่ฮะปุ๊บ อ่ะอันนิ้วนี้ ก็แปะแปะไป มันไม่สามารถที่จะล็อกเครื่องแล้วสแกนอย่างนี้แล้วเข้าได้ฉะนั้นเวลาสแกนนะครับข้อดีของมันคือที่มีปุ่มตรงนี้คือกดปุ๊บ แล้วกดค้างเลยเห็นไหมเข้าเลยก็คือเวลาเรากดปุ่มเนี้ยปุ๊บมันจะปลุกหน้าจอใช่ไหมกดหนึ่งทีมันจะปลุกหน้าจอแล้วเราก็สแกนแต่เราก็กดค้างมันไปเลยฮะ นี่ฮะเอาใหม่ ล็อก นี่ฮะก็เข้าเลยก็แค่กดหนึ่งทีให้มันปลดล็อก เรามาสรุปอ่า Flash Plus สองกันนะฮะว่าใครสมควรที่จะซื้อรุ่นนี้บ้างนะครับสำหรับคนที่มีตังค์ไม่ถึง ห้าพัน นะกำตังไปเลยสั่งที่ Lazada คนที่เน้นเสียงดีๆลำโพงดีนี่คะแนนผมให้เต็มสิบเลยนะฮะแล้วก็หน้าจอที่สุดติ่งจริงๆนะครับหน้าจอดีมากอ่ารองรับสองซิม สี่จี เพิ่ม เอส ดี card ได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับซิมแรกใส่ไมโครซิมสอง Nano แต่ว่าในกล่องไม่ได้มีแถมอะไรมาเลยฟิล์มต้องไปติดเอาซึ่งตอนนี้นะฮะฟิล์มที่สามารถติดกับเจ้าตัวนี้ได้ก็เป็นโน้ตสี่ตัดขอบบนแล้วก็จะสามารถติดได้แต่ฟิล์มที่ติดที่มาให้มาถ้าไปลองเล่นหรืออะไรเนี่ยกากจริงๆนะครับเราต้องมาปรับหน้าจอให้มันสวยงามประมาณนี้วัสดุผมเฉยๆอะเพราะว่าที่ร้านเมื่อก่อนขาย แซด ที อี วี ห้า แล้วสั่งเคสที่มันหุ้มหลังมาเป็นอลูมิเนียมอะผมรู้สึกประมาณนั้นนะ feeling ประมาณใส่เคสอลูมิเนียมที่มันครอบหลังถ้ามันบิ้วแบบไม่ไม่ไม่ใช่ครอบหลังไงมันก็จะให้ feeling อีกแบบหนึ่งแต่ราคานี้ให้มาขนาดนี้ก็โอเคแล้วนะฮะมาพร้อม Android มาพร้อม Android หกจุดศูนย์ Marshmallow มีสแกนนิ้วมือมาให้ด้วยซึ่งก็โอเคนะครับเสียงดีจอสวยเครื่องแรงรองรับ สี่จี สอง ซิมมีชิปเสียงเอ่อ เอ เค สี่สามเจ็ดห้า มาให้ด้วยแล้วก็แอมแยกนะครับให้มาด้วยตอนนี้ในการเท่านั้นยังไม่พอนะฮะให้แฟลชหน้ามาอีกซึ่งก็เดี๋ยวช่วยได้ไม่ได้ช่วยได้ก็ไปดูรีวิวภาพเอาละกันแล้วก็ในส่วนของการคุยนานๆไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายงานวิดีโอก็ดีงานวิดีโอก็ให้ประมาณเก้าเต็มสิบนะครับสำหรับราคานี้เลยทีเดียวอ่าแบตอืดชาร์จก็ไวนะครับชาร์จอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเต้าอื่นสบายแฮกันไปเลยทีเดียวตัวกล้องพิจารณานะครับกล้องกากนะครับคือพูดพูดพูดว่าแยกไปแล้วนะไม่ใช่ว่าเอากล้องมารวมกับสเปคนี่คือราคานี้กับกล้องแบบนี้ไม่ได้รวมชิปเสียงเลยนะราคานี้กับกล้องแบบนี้มันไม่ค่อยดีนะครับกล้องหน้าก็ใช้ได้นะครับวิดีโอคอลโอเคอยู่แต่ว่าตอนตอนมืดนี่ตายสนิทกล้องหลังสิบสามล้านนี่คมคมไม่เท่าตัวเลขที่เขาเคลมมาสิบสามล้านมันไม่ได้คมขนาดนั้นแล้วก็อย่างที่บอกไปครับเวลาถ่ายอ่ะกล้องสมมุติว่าเราดูหน้าจอลีฟตรงนี้ใช่ไหมมันจะจืดแต่ถ่ายรูปมามันจะเข้มก็ใครที่ใช้เรื่อยๆมันก็จะชินไปเองนะฮะ เจ็บและชินไปเองตรงนี้ประมาณมีเท่านี้แล้วก็เข้าพิจารณาอย่างหนึ่งแบตถอดเปลี่ยนไม่ได้ซึ่งไม่ใช่ปัญหาของเราแต่ว่าคุณภาพแบตผมก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะดีอะไรขนาดนั้นนะฮะก็ตอนนี้มันยังอึดอยู่เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรยังไงก็ปีหนึ่งมันน่าจะคุ้มแล้วแหละแล้วก็อีกข้อหนึ่งสั่งซื้อใน Lazada แล้วฟิล์มกับเคสมันหาซื้อยากนะครับไปหาสั่งเอาในครับเอาละกันสำหรับวันนี้ Flash Plus สองนะครับเป็นมือถือที่อย่างที่บอกไปนะฮะคุ้มกับเงินที่เสียไปจริงๆนะตอนนี้สั่งได้แล้ว Lazada วันนี้ไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นนะเว้ยแต่ถ้าจะแบบจะขายเดี๋ยวจะบอกเองนะไปละฮะสวัสดี
เอามาดูรูปภาพกันนะครับ Flash Plus สองนะฮะอย่างที่บอกไปกล้องหน้าก่อนเลยกล้องหน้าเนี่ยโอ้โหมีความฟุ้งฟิ้งโคตรสูงมากนี่ดูโอ้โห
มันแบบ คนละเรื่องมากครับมันมันนี่มาก นี่คือปกติ นี่คือเรื่องความขาวขึ้นนะ คือไม่ได้เรื่องอ่ะ มันมันตามราคาตามสเปคที่ยัดมานะครับ อันนี้คือถ่ายในนี่คือกล้องสดนะ ก็โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดู detail ก็ไม่ไม่ถึงกับขนาดแปดล้านอ่ะนะเนี่ยแบบฟุ้งฟิ้ง นี่คือฟิ้งจัดเลยอ่ะ ออกออก กล้องหลัง มันก็ไม่ได้ชัด ถึงขนาดสิบสามล้านนะฮะ ผมว่ามันชัดประมาณกล้องห้าล้านอ่ะ เออห้าล้านประมาณนั้นนะฮะ ไม่ได้ชัดอะไรขนาดนั้น เดี๋ยวมาดูภาพถ่ายตอนมืด อ่ะ ก็จะเห็นว่ามันมันใช้ได้นะฮะ อันนี้คือ เอช ดี อาร์ อันนี้ Auto เอช ดี อาร์ แล้วก็ Night Mode อ่ะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สีที่ใกล้เคียงก็จะเป็น auto อะฮะ ใกล้ใกล้เคียงนะครับ เอช ดี อาร์ ก็จะเข้มปี๊ดเลย แล้วก็เวลาถ่ายนะฮะ มันสีมันจะเนี่ยโทนเย็นไปเลยนะครับ จริงๆแล้วสีมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ นี่คือมันโอ้โหมันมันโทนแบบบางทีอมชมพู อมฟ้า อมม่วงไปเลยอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ white balance มันจะเพี้ยนๆหน่อยครับ อันนี้ถ่ายแบบใกล้ๆ อันนี้นี่ถ่ายในแสงไฟห้างนะครับ ใช้ได้เลยนะ แต่ถ้ามองมาเป็นเนี่ยฮะใกล้ๆนี่ก็ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ ก็พอไปได้ นี่ เอช ดี อาร์ ตอนเช้านะครับ ก็เวลามันผสานภาพ ถ้าเกิดมีคนอะไรขยับอยู่เนี่ย มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ อย่างที่เห็นเลย นี่คือถ่ายระยะใกล้ๆนะครับ นี่ก็คือ เนี่ยซูมเข้าไปให้ดู ระยะก็ประมาณ ห้าหก เซนนะฮะ ถ่ายใกล้ๆ ไม่ชัด นี่คือ Dynamic Range นี่แบบนี่ในห้องนะฮะ ในห้องที่ที่เรากำลังอัดรีวิวอยู่ นี่คือแสงไฟ นี่คือฟุ้งฟุ้งกระจุยกระจายกันไปเลย แต่ว่าใช้ในการวิดีโอคอลสบาย เนี่ยฮะ พอเรามาถ่ายในแสงไฟสีส้มปุ๊บ มันจะกลายเป็น โอ้โห ไฟนี่แบบเหลืองแป๊ดเลยนะครับ เหลืองกว่าสภาพความเป็นจริงอะ่ะ แต่ถ้าเกิดจะถ่ายอย่างเงี้ยครับ เราต้องไปปรับให้มันเป็นโหมด อ่า fluorescent แบบ warm มันก็จะกลายเป็นภาพสีจริง ซึ่งเวลาเราปรับมันไม่ได้แบบ real time ปรับแล้วมันก็ต้องมาดูหน้าจอ ซึ่งเป็นการเสียเวลามากนะฮะ ถ้าถ่ายปกตินี่ให้จดจำไว้เลยว่า white balance มันเพี้ยนนิดหน่อย หรือว่าเกิดเป็นแสงสีส้มเลยเนี่ย มันก็จะเพี้ยนไปอย่างนี้เลยนะครับคือเหลืองทั้งภาพเลย แล้วรายละเอียดนี่ไม่เห็นอะไรเลยเห็นไหมฮะ มันก็เป็นว่ามันก็ถ่ายนู่นถ่ายนี่ได้ครับ ถ้าจะถ่ายดีๆต้องต้องต้องใช้เวลากับมันหน่อย แต่ภาพกลางคืนก็โอเคฮะ ที่เคลมไว้ สองจุดศูนย์ นี่ก็ก็โอเคฮะใช้ได้ตามราคา นี่ก็คือภาพที่เราเอาถ่ายให้ดู อ่ะ นี่ auto นี่กลางคืน นี่ก็จะเป็นสีเพี้ยนไปเลยนะครับ ถ่ายในวัดนะฮะจะเป็นอมแดงไปเลย ถ่ายรายงานสถานการณ์อะไรได้ปกติครับ นี่ก็จะเป็นเห็นไหมฮะ จะเป็น warm หมดเลย นี่โทนแบบสีเหลืองหมดเลยนะฮะทั้งภาพ ประมาณนี้นะฮะ ถ่ายได้ ขายของขายของเนี่ยได้โอเค ถ่ายกลางคืนก็โอเคนะฮะ เพราะมันมันมันค่อนข้างจะสว่าง แต่ถ่ายระยะใกล้ๆมันจะไม่ค่อยชัด ไม่ชัดอะความละเอียดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะ ไปแหละ